ทาให้ทั่วเลย โอ้ ครับ นี่เลยนะ มาแล้วครับไก่บ้าน กับกัปตันบ้านนอกนะครับ วันนี้ ได้ไก่บ้านมาตัวหนึ่ง เนื้อแน่นมากเลยนะไก่บ้านนี่นะครับ ตัวดูไม่ได้ใหญ่มากนะครับแต่ว่านี่โล7 ขีดนะโอ้โหไม่ธรรมดา โลละ150 บาท สำหรับวันนี้แล้วก็เขาก็ให้เครื่องในมาด้วยให้ตับ ให้กึ๋นมานะครับ ก็ เดี๋ยววันนี้จะทำ นึ่งไก่ครับ สูตรพลิกแพลงนะครับต้นฉบับ มาจาก คนเหนือนะ เห็นคนเหนือเขาทำกันนะครับแต่ว่าเดี๋ยวเราจะมาหมักแล้วก็นึ่ง ในแบบฉบับของกัปตันบ้านนอกนะครับก็ มีที่ ต่างจากเขาบ้างนิดหน่อย เดี๋ยวมาดูกันว่าเครื่องหมักเนี่ย เราใช้อะไรบ้างนะครับ นี่นะครับ เครื่องหมักก็จะมี ข่า นะครับ ผมใช้ข่าอ่อนด้วยนะเนี่ยเดี๋ยวผมจะ ฝานเป็นแว่นนะครับแล้วก็ ยัดใส่ท้องไก่ไปด้วยนะครับ พอดีที่บ้านข่าอ่อนนี้กำลังสวยเลยนะครับโอ้โห ก็ตะไคร้ครับตะไคร้เนี่ยกับไก่เนี่ยครับ ของที่ถูกโฉลกกันนะ ยิ่งใส่เยอะยิ่งดีนะครับ ใบมะกรูด กระเทียมหอมแดง พริกแห้งนะครับ อันนี้เป็น พริกไทยดำนะครับ รากผักชีแล้วก็ขมิ้นนะ ตัวนี้จะช่วยสีสันจะสวยนะครับแล้วก็ ไก่ ทาขมิ้นก็จะ หอมครับน่ากินครับ เครื่องหมักนะครับก็จะมี พริกแห้ง ประมาณ ครึ่งกำมือนะ กระเทียมใหญ่2 กลีบ หอมแดง3นะครับ รากผักชี ใส่ไปเลยเยอะๆยิ่งดีครับหอม ข่า หั่นซอยไว้นะครับ ตะไคร้ประมาณ2ต้นก่อนนะครับ ใบมะกรูด เอา3ใบก่อนนะครับ ขมิ้น ประมาณสัก3แง่งนะครับ พริกไทยดำ นะประมาณหนึ่งนี่ ตำให้เข้ากันเลยครับ ใช้เวลาสักครู่นะครับ นี่นะครับ เหมือนเครื่องแกงเลยไหม คล้ายๆอยู่นะ สีเหลืองสวยเลยครับ ขมิ้นครับ ใช้เวลานิดนึงนะครับ ใช้แรงอีกนิดหน่อยนะครับออกแรงสักหน่อยนะครับกินข้าวอร่อยครับ <laughs> จะหมักไก่กัน ต้องใช้ถุง ครอบมือหน่อยนะครับเพราะว่ามันมีพริกครับ เดี๋ยวมันจะแสบมือนะครับ มันไม่จ่าหรอกมันแสบแน่ถ้าเราไม่ทำแบบนี้นะครับ หมักให้ทั่วเลย ทาให้ทั่วเลย เมนูนี้แนะนำว่าต้องเป็นไก่บ้านนะครับ ไก่บ้านรสชาติจะเข้มข้นกว่า ไก่เนื้อ ยัดเข้าข้างในด้วยทาข้างในด้วย เครื่องก็เข้าไปหอมข้างใน ตอนแรกว่าไก่ไม่ใหญ่ใหญ่เหมือนกันนะครับเนี่ย ล้นถาดเลยเนี่ย ดูสีครับ เหลืองสวยแล้วครับ หอมด้วยครับ ปรุงรสด้วย ซีอิ๊วขาวครับ แล้วก็ใช้ผงปรุงรส นี่ เอาให้รสชาติมันเข้มขึ้นไปอีกนะครับ หมักเสร็จไปแล้วก็ ทิ้งไว้ประมาณอย่างน้อยๆสักครึ่งชั่วโมงนะครับ ให้กลิ่นให้รสมันเข้าเนื้อไก่ให้มันซึมเข้าไป มากๆนะครับ เครื่องในไก่ก็ใส่ไปข้างใน นี่ครับ ตะไคร้ทุบ ใส่เข้าไป ตะไคร้เนี่ยเยอะยิ่งดีครับ ใบมะกรูดครับ ใส่เข้าไปครับ ขาอ่อนที่หั่นแว่นนะครับ อันนี้ถ้าเป็นต้นฉบับเขาไม่ใส่ขาอ่อนนะเขาใช้ขาธรรมดาโขลก เป็นเครื่องปรุง เป็นเครื่องหมัก นะครับแต่ผมชอบผมก็ใส่ของผมนะครับ แล้วก็ต้นฉบับเนี่ยที่ดูมาของทางเหนือเนี่ย เขาใส่ เม็ดผักชี แต่เม็ดผักชีเนี่ยผมเคยเอามา หมักไก่ย่างครั้งหนึ่งละ รู้สึก ไม่ถูกโฉลกกับเรานะครับ อย่างว่านะครับแต่ละ พื้นถิ่นนะครับ ความชอบ ไม่เหมือนกันเนาะ พืชผักประจำถิ่นก็ไม่เหมือนกันนะครับ เราก็ อะแดปได้ เครื่อง หมักที่เหลือครับใส่ไป ใส่ได้ ใส่ไม่ได้ไม่เป็นไรนะครับไม่ได้เดี๋ยวเรา เอาไว้ โปะข้างบนตอนนึ่งอีกทีนึง ไม่มีปัญหาครับ เรียบร้อยครับ เดี๋ยวหมักไว้ครึ่งชั่วโมงครับแล้วเราไปนึ่งกันครับ ครบเวลา ตอนนี้เราใช้เตาแก๊สนะครับ ทำมาหน้าบ้านนะครับ ผมไม่เคยทำมาก่อนนะครับนึ่งไก่นี่นะครับผมก็ ใส่น้ำลงไป1 ขวดนะครับลิตรครึ่ง มากหรือน้อยก็ไม่รู้นะแล้วก็ผมใส่ชามกระเบื้องลงไปนะครับ เดี๋ยว น้ำซุป ที่ได้จากตัวไก่นะมันก็จะลงไปในนี้นะครับ เราใส่น้ำลงไป หน่อยนึง นะ เกือบครึ่งได้ นะครับ แล้วก็เอาซึ้ง ไว้นี่ เดี๋ยวน้ำร้อนแล้วเราก็จะ เอาไก่ใส่ นะครับเนี่ย พอมันอบ พอมันนึ่งไปเนี่ยเดี๋ยว น้ำซอสจากไก่มันก็จะ ไปอยู่ในชามครับเราก็จะได้น้ำซุป นะครับ เดี๋ยวรอ น้ำเดือดแป๊บนึงครับ โอ้โหเกือบไม่พอ อีกนิดเดียวเราใส่ไม่ได้เลยเนี่ย เดี๋ยวลองนึ่งดูก่อนสักชั่วโมงนะครับ เพราะว่าไม่ชัวร์ไม่เคยทำนะนึ่งไก่เนี่ยครั้งแรกเหมือนกัน ไก่บ้านด้วยมันก็ใช้เวลานานนะครับ กว่าปกติ ไก่เกือบล้นนะ อีกชั่วโมงหนึ่งมาดูกัน ว่าจะเป็นยังไง ตอนนี้ก็นึ่งไปประมาณ ครึ่งชั่วโมงครับ ฝนลงครับ ปอแปะปอแปะนะไม่หนัก ก็ พอได้ครับพอได้พอได้ แต่ถ้าหนักกว่านี้ก็ต้องย้ายครับ แต่ว่าพอดี มาตั้งเตาอยู่ใต้ ร่มมะปรางเปรี้ยวนะ มะปรางเปรี้ยวต้นใหญ่หน้าบ้านนะครับทนหน่อย ครึ่งชั่วโมงหวังว่าจะไม่หนัก นะ ลุ้นกันลุ้นกัน ตอนนี้ก็กลิ่นมันมากับควันนะครับ หอมครับ เข้าท่าดูทรงแล้ว น่าจะอร่อย เมื่อกี้นะครับผมตั้งนาฬิกาปลุกไว้นะ ชั่วโมงหนึ่งนะครับ แต่พอได้ประมาณสัก 57-58 นาทีครับ ได้กลิ่นนะครับ เหมือนกลิ่นไหม้หน่อยๆครับรีบเปิดดูครับ ก็คือ ผมใส่น้ำ ในซึ้งข้างล่างเนี่ยครับ น้อยไปครับ น้ำขวดหนึ่งนะครับลิตรครึ่งไม่พอครับ เพราะว่าน้ำที่นึ่งไก่นะครับ มันขึ้นมาที่ซึ้งใช่ไหมครับพอมันกลับลงไปครับ มันไม่ลงข้างล่างหมดครับมันเป็นลงในชามที่ผมใส่ไว้รองครับถ้าผมใส่ชามมาเริ่มเลยนะครับ น้ำซุปเนี่ย ได้เต็มชามเลยครับ นะครับ ก็ถ้าทำจริงๆเนี่ย ต้องเพิ่มน้ำ คิดว่านะครับต้องเพิ่มน้ำด้านล่างแล้วก็ชามน้ำซุปเนี่ย ไม่ต้องใหญ่มากก็ได้นะครับอันนี้ไม่รู้นะครับ เดี๋ยวเราจะมาเทสว่า ชั่วโมงหนึ่งเนี่ย มันเปื่อย ได้ที่หรือยังนะครับ ก็ได้แล้วนะครับ สุกเนี่ย สุกแล้วล่ะ ครับดูจาก ปีก ดูปีกนี่ เนื้อยุ่ยขึ้นมานี่นะครับ แต่ผมอยากได้ความเปื่อยกว่านี้นะครับ ผมจะนึ่งต่ออีกสัก 20 นาทีแล้วกันนะครับโอเค ครบแล้วครับชั่วโมง20โอ้ โห อียะ นี่ครับเมื่อกี้ที่บอกครับน้ำซุป นี่ขนาด ตอนใส่น้ำรอบสองผมเอาน้ำข้างใน ออกด้วยนะ โอ้เพียบเลยครับ เกือบเต็มชาม มันร้อนนะครับก็เลยต้องแบ่งออกไปนะครับ พอดีไม่ได้หยิบผ้าหยิบอะไรมานะครับ หอมฟุ้งเลย สีสวยด้วย ครับ เราไปกินกันดีกว่า ฉีก กินจากซึ้งเลยนะครับ อีกเลยโอ้โหนี่ร่อนออกมา โอ้โห นี่ สิ นี่ครับโอ้โห อย่างนี้เลยนะ ควันยัง โชยเลยนะโอ้ยร้อนร้อน ยังไม่เปื่อยนะครับ ยังมีความ หนึบๆของไก่บ้านของเนื้อเขาอยู่นะ แต่ว่ารสชาติดีครับ หอม ก็ปกติไก่บ้านมันก็ไม่ฉีกง่ายขนาดนี้นะครับ อย่างนี้ถ้า นึ่งสัก2 ชั่วโมงแล้วผมว่า ฉีกร่อนเลย นะ หนังนี่ร่อนละ1 ส่วน กระทั่งชั่วโมงครึ่งเนาะชั่วโมง20เนาะ นี่ปีก ออกมาอย่างนี้เลย อร่อย มันหอมครับ หอมเครื่องเทศ ไม่เผ็ดเพราะว่าพริกแห้งใส่ไปนิดหน่อยครึ่งกำมือ ถ้าใครชอบรสจัดก็ เพิ่มพริกได้ กินกับขาอ่อน นี่ขาอยู่ตรงกลาง ขาอ่อนที่ใส่ไป เข้ากันดีครับ น้ำซุปครับ ร้อน ไม่เค็มนะ หอม รู้สึกมัน ซ่าลิ้นครับ เหมือน น้ำขิงเหมือนน้ำขิงนะ ว่าใส่ข่าไปเยอะครับ ชอบ ผมว่าน้ำซุปเนี่ย เด็ดเลยนะ พวกน้ำซุปจากการนึ่งไก่พวกนี้ครับ เอาไปผสมใน น้ำจิ้มซีฟู้ดได้นะ ช่วยให้กลมกล่อมขึ้น ก็เมนูนี้นะครับ ดัดแปลงมาจาก สูตรเหนือนะ ไก่บ้านนึ่งนะครับ โอเคเลยนะครับ แจ๋วเลยนะครับ แนะนำเลยครับ เอาไปดัดแปลง ใช้พืชสมุนไพรของท้องถิ่นนะครับ ถ้า มีเครื่องปรุงอะไรยังไง ลองทำแล้วมัน work มันอร่อยก็ บอกมาได้นะครับ จะได้ลองมั่งนะครับ ก็ วันนี้ ฝนเริ่มพรำอีกแล้วนะครับ 2 วันแล้วนะครับ แต่เมื่อวานไม่พรำเมื่อวานตกหนักนะครับ น้ำซุปนี่สุดยอดแล้วนะครับ ทีเด็ดเลย นะ ไปลองทำกันดูนะครับ แล้วเจอกันใหม่ครับกับ กัปตันบ้านนอกนะครับ วันนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ